สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่อง PJ PRO AUDIO ทุกๆท่านนะครับ และสวัสดีท่านที่แวะเวียนเข้ามาชมช่อง PJ PRO AUDIO นะครับ วันนี้กับผมพัดก็จะมานำเสนอการ ใช้ Cross ShinKiwa และ Power Amp ของ ShinKiwa นะครับ ซึ่งจะใช้วันนี้เป็นระบบของ ShinKiwa และ Mix ของ Yamaha นะครับ ซึ่งจะไม่ได้ใช้เครื่องปรุงแต่ง ใดๆเพิ่มเติมทั้งสิ้นนะครับ ก็จะมีกล่อง isolate นะครับ เพิ่มเติมเข้ามาแค่นั้นนะครับ ก็จะใช้ mix Yamaha รุ่นนี้นะครับ MG 166CX USB นะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังของ Cross ShinKiwa MK 234นะครับ ซึ่งเป็น Cross Stereo 2 ทาง 3 ทาง โมโน 4 ทางนะครับ ซึ่งแจ็คด้านหลังก็จะเป็นแจ็ค phone ทั้งหมดนะครับ เป็นแจ็ค balance นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะได้มาต่อระบบในการใช้งาน ให้ท่านผู้ชมทางช่องได้รับชมกันนะครับ ซึ่งก็จะมีหัวต่อนะครับ เป็นแจ็ค Neutrik แล้วก็อะแดปเตอร์นะครับ ก็จะใช้สายของ belden นะครับ 8412 นะครับ ส่วนตู้ลำโพงก็จะเป็นตู้หน้าเปิดนะครับ เป็นดอกของ P Audio นะครับ EWS นะครับ 1,000 วัตต์นะครับ ใบละ 1,000 วัตต์นะครับ ก็จะต่อเป็น 4 โอห์มนะครับ เป็นแจ็คต่อพ่วงนะครับ เป็น Speakon ต่อพ่วงทางด้านหลังตู้นะครับ ซึ่งข้อตัวต่อพ่วงจะใช้สายของ Canare นะครับ ส่วนสายลำโพงก็จะเป็นสายของ belden นะครับ ส่วนตู้ที่ใช้ก็จะเป็น Markwell นะครับ วันนี้ก็จะใช้ระบบ ShinKiwa Markwell Yamaha นะครับ ก็จะต่อกับ isolate นะครับ เพิ่มเติมเข้ามานะครับ พอดีมีก็เลยนำมาใช้นะครับ แต่อุปกรณ์อย่างอื่นไม่ได้ใช้เลยนะครับ เราก็จะมาเริ่มต้นกันนะครับ ซึ่งผมก็จะต่อเข้ากับ connector เข้ากับ isolate นะครับ Input นะครับ เข้าช่อง Input นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น Output นะครับ แจ็คที่ใช้ก็จะเป็นแจ็คของ Neutrik นะครับ สายก็จะเป็นสายคุณภาพสูงอย่างดีเลยนะครับ ของ belden นะครับ อันนี้จะเป็นขาเข้าและขาออกนะครับของ isolate นะครับ ก็มีปุ่ม left ground ก็อย่าลืมกดด้วยนะครับ ซึ่งจะต่อ เอาช่องเอาของ mix นะครับ จะเขียนไว้ L ก็เข้าช่อง L นะครับ left ซ้าย right ขวานะครับ L ซ้าย right ขวานะครับ R ก็คือขวานะครับ right นะครับ ก็เข้าช่อง left ซ้าย right ขวานะครับ ออกจาก mix มาเข้า isolate นะครับ แล้วก็ออกจาก isolate เราก็จะมาเข้ากับ cross ของ ShinKiwa นะครับ มีปุ่ม out นะครับ เราก็เลือกฝั่งเลยครับ ให้ฝั่งไหนเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวามือของท่านนะครับ ซึ่งผมก็จะต่อพ่วงกับอะแดปเตอร์นะครับ เพราะว่าแจ็คผมเป็นแจ็ค XLR นะครับ ต้องใช้ อะแดปเตอร์ให้เป็นแจ็ค phone สเตอริโอนะครับ อันนี้จะเป็นแจ็ค phone สเตอร์นะครับ ก็คือเป็น balance นะครับ left ซ้าย right ขวาเหมือนกันครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาต่อ กับ sub นะครับ ก็ต่อพ่วงอะแดปเตอร์เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งหัวก็จะต่างกันนะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นตัวผู้เป็นฝั่งหนึ่งเป็นตัวเมียนะครับ ขาเข้ากับขาออกจะไม่เหมือนกันนะครับ มาเข้ากับ sub นะครับ sub ซ้ายขวานะครับ และหลังจากนั้นก็ นี่ครับ ก็เป็นฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ อันนี้จะเป็น sub นะครับ ต่อช่อง sub หลังจากนั้นก็จะมาต่อช่อง high นะครับ ซึ่งใช้ระบบ2ทางนะครับ สเตอริโอนะครับ ซึ่งทาง ShinKiwa ก็ ทำมาเพื่อเป็นระบบ2ทางโดยเฉพาะนะครับ ก็จะได้เสียงที่พิเศษ เพิ่มเข้ามานะครับของทาง ShinKiwa Markwell นะครับ ถ้าท่านคนไหนใช้ก็จะรู้ดีเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะต่อจาก sub นะครับ เข้า power sub นะครับ LR เหมือนกันนะครับ ซ้ายขวาเราก็เลือกเอาฝั่งไหนเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ซึ่งด้านล่างผมก็จะต่อ speaker ไว้แล้วนะครับ ซึ่ง speaker ก็ ทำไว้ต่างหากนะครับ speaker ของ ตู้ลำโพงนะครับ แล้วก็มากลงกลางแหลมนะครับ เป็น power กลางแหลมนะครับ ซ้ายขวานะครับ ซึ่งก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจจะดูไม่ค่อยถนัดนะครับ ก็จะลงมา power sub แล้วก็ power กลางแหลมนะครับ เป็นระบบ 2 ทางนะครับ ส่วน power ตัวข้างบนผมจะใช้เป็นระบบมอนิเตอร์นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ต่อใช้งานนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาทดสอบฟังเสียงและการใช้งานของ ShinKiwa ทั้งระบบนะครับ ซึ่งคอร์สก็เพิ่งได้มาจากการส่งซ่อม ของทาง VC นะครับ ก็ได้เปลี่ยนหน้ากากให้ผมใหม่นะครับ แล้วก็เช็ค ตรวจเช็ค jack phone นะครับ ด้านหลังนะครับ อันนี้เราต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นระบบ 2 ทางนะครับ ปลั๊กก็จะ ข้างละ 3 ชุดนะครับ เข้าอย่างละ 1 ออกอย่างละ 2 นะครับ เราก็จะมาใช้ปลั๊กด้านหลังนะครับ วันนี้ไม่ได้ใช้อุปกรณ์ตัวอื่นนะครับ ก็จะใช้ปลั๊กของ Tecon นะครับ แล้วก็จะใช้ของปลั๊กโฟร์แมนนะครับ ต่อเข้า Tecon นะครับ เป็นตัวภาคจ่ายไฟนะครับ ซึ่งผมก็จะกด โหมด กับ phase ไว้นะครับ ในช่อง sub นะครับ ก็ลดเสียงนะครับ ก็จะมาเปิด mix นะครับ ไฟติดเรียบร้อยนะครับ ในช่อง mix นะครับ mix ก็ Yamaha ตัวนี้ก็ใช้มานานนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ตัวอื่นผมก็ไม่ได้ใช้นะครับ ก็จะใช้แต่ปลั๊ก Tecon กับ ปลั๊กของโฟร์แมนนะครับเนี่ยไฟสีเขียวก็จะติดอยู่นะครับ เล็กๆนะครับของโฟร์แมนนะครับ แล้วก็มีปลั๊ก main ของ Tecon นะครับ ควบคุมระบบไฟทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมากด power นะครับ ใช้ power 2 ตัวนะครับ เป็นระบบ 2 ทางนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะได้มาทดสอบเสียงให้ฟังด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตู้ที่ใช้ในวันนี้นะครับ ซับเบส 4 นะครับ กลางแหลม 2 นะครับ ซึ่งเสียงกลางแหลมก็จะเป็น 8 โอห์มนะครับ เสียงซับ วูฟเฟอร์ก็จะเป็นที่ 4 โอห์มนะครับ เปิด gain ของ power นะครับ สุดเลยนะครับ เราจะมาลองเสียง ShinKiwa Markwell
Power ที่ใช้ก็จะเป็น Shinkiwa
เต็มระบบกันนะครับ
HV 3900นะครับ ซึ่งเป็นตัวเล็กนะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นหน้าขาวรุ่นเก่า
ก็จะมีเสียง เข้ามานะครับ
ข้างหลังของ Preamp แล้วก็ EQ ของ DB
ยังไงก็อย่าลืม อันนี้ก็จะเป็นทางที่ลง YouTube ไว้นะครับ ส่วน ระบบที่ผมเปิดไว้ก็ ถัดลงมาจาก 140ขีดหนึ่งนะครับ
ไปมาแพ้การดนตรีแล้วก็หกสาวงามจากสุชาดาแดนมารวมเสียงสองฉลองงานเบอร์นี้
ก็จะสลับ ส่วนเกณฑ์ที่ซับ
จะเป็นบุญหลายสายยาวบุญหอดยอดเกี่ยวบุญมาพลานมีบุญ
กับกลางแหลมก็จะใกล้เคียงกันนะครับเพราะว่าตัวหนึ่งเป็น 4 โอห์มอีกตัวหนึ่งเป็น 8 โอห์มนะครับแล้วก็ชดเชยระบบเอานะครับ
พลาสงที่ว่าน้องนุ่งลูกหลานจึงได้มาร่วมเสียงสองขอขอบคุณทั้งคณะเจ้าภาพบ่มีกองบุญบ่มีเงิน บ่เป็นหมอมาน้ำหากินต้มไก่ว่าติ
ก็จะให้ได้เนื้อเสียงที่น่าฟังพอสมควรนะครับ
ถอดเจียนะเด้อยกแรกถอดเจียนะเด้อ
ก็ถือว่าซับก็ นุ่มลึกทีเดียวแล้วครับ
ยกสุดท้ายมันสิบ่เหลือแต่ทู่พีดบ่มัน
แต่ในโทรศัพท์ก็จะฟังยากนิดนึงนะครับ
ละแม่นว่าเด้อนายแม่นว่าเด้อนายละคะนี่ลาเจ้าขาวาหมอลำนี่ลาเจ้าขาวาหมอลำตะโกนขาดปักขาดตอนก่อนกะดีอีนู่นี่กะตุงละจะเฮ็ดปากกุงไหลหัวผู้ใส่หน่อยกะพ่อมาตายละเจ้าไอ้ตรงสินแก็บปีนนี่ละหอเพียนยำดงผู้ใส่ส้มกับผู้ใส่เสียเบ้
ก็จะมากดปุ่ม ตัวกลับเฟสออกนะครับ ไม่ได้ใช้กลับเฟสนะครับ ซึ่งตู้หน้าเปิดก็จะใช้ตัวกลับเฟสได้นะครับ เนื้อเสียงก็จะให้ต่างจากตัวที่เราไม่กลับเฟสนะครับ
ละหอนี่
ซึ่งถ้าตู้หน้าเปิดก็จะใช้งานได้นะครับ
กองรถลงผู้หาคนหลังเพื่อไปหากินบัดใดกับเห็ดบ่ตามพี่บอกนั่งเลยมันเลยจะหามจะหาเมจะกุ้งจะหอยสะตะกุ้งที่คอยมิตรน้อยนำปิดเวลาคนอื่นหาเชิญหน้าเดิมหมอลำถึงเบียตะเล็กเก็ดลาก่อนหาปากหมอลำผู้ใส่เอกจังไรกับว่าไตผู้ใส่ผู้สอนมาตัดเด้อก่อนเห็นสิ้น
ยังไงก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ ท่านที่แวะเวียนเข้ามาชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากช่องน้อยๆ ไว้ท่านติดตามด้วยนะครับ ก็สิ่งดีมีประโยชน์ทางระบบเสียงเราก็จะนำ มานำเสนอ ในช่องของ PJ PRO AUDIO นะครับ ยังไงก็อย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับ